สวัสดีค่ะ รอบรู้เรื่องภาษาไทยกับครูดาอิสรี ในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง โวหารการเขียนค่ะ ซึ่งโวหารการเขียนก็คือวิธีการเขียนที่ให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดความเข้าใจเกิดความรู้สึกตรงกับจุดประสงค์ของ ผู้เขียนที่ต้องการจะสื่อสาร ซึ่งโวหารการเขียนเราก็จะแบ่งออกได้เป็น ห้า ประเภท ก็คือ หนึ่ง บรรยายโวหาร สอง พรรณนาโวหาร สาม เทศนาโวหาร สี่ สาธกโวหาร และ ห้า อุปมาโวหารนะคะ เรามาดูเรื่องแรกเลยค่ะ บรรยายโวหาร ก็คือการเขียนที่ใช้เล่าเรื่องหรือว่าอธิบายเรื่องราวต่างๆเนี่ย โดยใช้ภาษาที่ง่ายๆ เข้าใจง่าย ตรงไปตรงมาชัดเจนรวบรัด มีการดำเนินเรื่องไปตามเหตุการณ์ต่างๆ เนื้อเรื่องจะมีการ เอ่อ เดินหน้าไปเรื่อยๆ ไม่หยุดอยู่กับที่ อย่างเช่น ปลาหนัก สามสิบ กิโลกรัม กระแทกผิวน้ำเสียงดัง มันหงายท้องขึ้นมาครู่หนึ่ง ก่อนพลิกกลับแล้วพลุบหายไปใต้น้ำ ภาษาง่าย ตรงไปตรงมา ชัดเจน ไม่มีภาษาที่ไพเราะสละสลวยเวอร์วังนะคะ ตัวอย่างที่สอง รถยนต์คันหนึ่งเลี้ยวจากถนนใหญ่เข้ามาในซอย และจอดอยู่ใกล้ปากทางหลายนาที ลักษณะเดียวกันค่ะ เราใช้ภาษาง่ายๆ ตรงไปตรงมา มุ่งให้เห็นชัดเจน เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ภาพได้ชัดเจน ลักษณะนี้เราเรียกว่าบรรยาย โวหารประเภทที่สองคือพรรณนาโวหาร ตรงนี้จะแตกต่างจากบรรยายโวหารนะคะ เพราะว่าพรรณนาโวหารเนี่ยเขามีจุดมุ่งหมายในการเขียนเพื่อให้คนอ่านเนี่ย เห็นภาพได้ชัดเจน มีการสื่ออารมณ์ให้เกิดอารมณ์ร่วมความรู้สึกร่วมไปด้วย เพราะฉะนั้นภาษาที่ใช้เขาจะมีความไพเราะสวยงาม มีการเล่นเสียงเล่นคำ มีการใช้ ภาพพจน์ต่างๆขึ้น ซึ่ง เราจะเรียกง่ายๆว่าพรรณนาโวหารเนี่ยเขาจะใช้ภาษาที่เวอร์วังอลังการนะมากกว่าปกติ อย่างเช่น น้ำตกช่วงสุดท้ายยังพุ่งลงมาเป็นสาย กระทบลานหินกว้าง สะท้อนแสงตะวันงามระยับตา เห็นไหมคะ ตรงตัวสีแดงเนี่ย อืม เขาก็จะบอกแค่ว่าอาสะท้อนกับแสงพระอาทิตย์ หรือสะท้อนกับ อ่าพระอาทิตย์ จบละ แต่นี้เขายังมีงามระยับตาขึ้นมาอีกนะคะ หรือนักท่องเที่ยวจะได้ตื่นตากับฝูงผีเสื้อที่บินวนเหนือน้ำตก ราวกับกลีบดอกไม้โปรยปลาย มีการเปรียบเทียบและใช้ภาพพจน์คืออุปมา แล้วก็ให้เห็นภาพชัดเจนเลยก็คือกลีบดอกไม้ที่กำลังโปรยปลายลงมา ถ้าเราใช้ธรรมดาเลย กลีบดอกไม้หล่นลงมา ใช่ปะ แต่คราวนี้ภาษาเขาจะสวยงามเวอร์วังนิดนึง ลักษณะนี้เราเรียกว่าพรรณนาโวหารค่ะ โวหารประเภทที่สามเทศนาโวหาร ตรงเนี้ย ก็คือมีจุดมุ่งหมายง่ายๆเลยก็คือเป็นการอธิบายเหตุและผลต่างๆที่จะเกิดขึ้นทำให้คนเนี่ยคล้อยตาม ซึ่งตรงนี้มันก็คือการสั่งสอน นะเป็นการสั่งสอน ซึ่งเทศนาโวหารเนี่ยเขาก็จะ มี โวหารอื่นประกอบไปด้วย ไม่ว่าจะเป็น บรรยายโวหารพรรณนาโวหารมีการเปรียบเทียบรวมถึงเทศนามักจะมีสาธกก็คือมีการยกตัวอย่างเปรียบเทียบอยู่ในการสั่งสอนนั้นด้วย อย่างกับตัวอย่างตรงนี้นะคะ การทำความดีนั้นเมื่อทำแล้วก็แล้วกัน อย่าได้นำมาคิดถึงบ่อยราวกับว่าการทำความดีนั้นช่างยิ่งใหญ่นัก ใครก็ทำไม่ได้เหมือนเรา ถ้าคิดเช่นนั้นความดีนั้นก็เหลือเพียงครึ่งเดียว แต่ถ้าทำแล้วก็ไม่น่านำมาใส่อีก คิดแต่จะทำอะไรต่อไปอีกจึงจะดี จึงจะเป็นความดีที่สมบูรณ์ไม่ตกไม่หล่น ลักษณะเนี่ยคือลักษณะของการสอนในเรื่องของการทำความดี นะคะ ให้คิดไปข้างหน้าว่าเราจะทำอะไรเพิ่ม โวหารประเภทที่สี่ สาธกโวหาร โวหารประเภทนี้ก็คือจะมุ่งให้เนื้อเรื่องเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้น เพราะฉะนั้นจึงมีการยกตัวอย่างประกอบ ซึ่งสาธกโวหารเนี่ยจะเป็นโวหารที่ไปใช้เสริมในพวกของการบรรยายการพรรณนา และที่สำคัญคือเรื่องของพวกเทศนามักจะมีการยกตัวอย่างประกอบ สาธกคือการยกตัวอย่างประกอบ อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้ อำนาจความสัตย์เป็นอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ไม่เพียงแต่จับหัวใจคน แม้แต่สัตว์ก็ยังมีความรู้สึกในความซื่อสัตย์ เมื่อกวนอูตายแล้ว ม้าของกวนอูก็ไม่ยอมกินหญ้ากินน้ำและตายตามเจ้าของไปในไม่ช้า ไม่ยอมให้หลังของมันสัมผัสกับผู้อื่นนอกจากนายของมัน อันนี้คือการยกตัวอย่างประกอบเรื่องของความซื่อสัตย์ ว่า อ่าพอพูดถึงความซื่อสัตย์เสร็จ เราก็ยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนว่าอ๋อม้าของกวนอูไง มีความซื่อสัตย์ไม่ยอมให้ใครมาขี่หลังของมัน และโวหารประเภทที่ห้า อุปมาโวหาร อันนี้ก็คือการเปรียบเทียบมีการนำของสองอย่างเนี่ยที่มีลักษณะเด่นๆเลยมาเปรียบเทียบกัน อันนี้จำไว้นะคะว่าห้ามเอาของสิ่งเดียวกันมาเปรียบกันนะ ห้ามเอาคนมาเปรียบกับคน ลูกหน้าตาเหมือนพ่อหน้าตาเหมือนแม่อย่างนี้ไม่ได้ ต้องเป็นของคนละอย่างกันแล้วนำมาเปรียบเทียบกันนะคะอ่ะดูในตัวอย่างเนี่ยดูซิว่าเขาเปรียบอะไรเป็นอะไร เขาบอกว่าอันว่าแก้วกระจกรวมอยู่กับสุวรรณ ยอมได้แสงจับเป็นเรื่อมพรายคล้ายมรกต ผู้ที่โง่เขลาแม้ได้อยู่ใกล้นักปราชญ์ก็อาจเป็นคนเฉลียวฉลาดได้ฉันเดียวกัน ตรงนี้สุวรรณแปลว่าอะไรเอ่ย สุวรรณแปลว่าทอง เขาก็บอกว่าไอ้พวกแก้วพวกกระจกทั้งหลายเนี่ยถ้าไปอยู่รวมอยู่กับทอง นะก็จะมีแสงทำให้เรามองความระยิบระยับของมันเนี่ยเหมือนกับมรกตเลยคล้ายกับมรกตนะ ก็เปรียบเหมือนกับใคร เอาพวกกระจกที่มีความลักษณะอ่าอยู่กับของดีก็กลายเป็นของดี เปรียบเหมือนกับคนที่โง่ โง่เขลา ถ้าไปอยู่ใกล้ๆคนที่เก่ง ก็จะมีความเฉลียวฉลาดได้เหมือนกัน อันเนี้ยคือลักษณะของอุปมาโวหาร เพราะฉะนั้นในระดับชั้นนี้เรามารู้จักโวหารทั้งหมดเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ